สวัสดีนักศึกษาอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวิชาบาร์และเครื่องดื่มนะครับ วันนี้ก็เป็นวันพิเศษนะครับเป็นวันพิเศษจริงๆนะครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากน้องโชกุนนะครับธัชบดีบุญเฮงนะครับบาริสต้าแห่งประเทศไทยตบมือหน่อย ซึ่งวันนี้น้องโชกุนของเรานะครับ ก็จะมาเป็นวิทยากรให้กับพวกเราในวันนี้นะครับ ซึ่งอาจารย์ก็ปลาบปลื้มใจมากเลยนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวจะ ให้น้องมาเล่าประสบการณ์นะครับ ในเรื่องของกาแฟเล่าเรื่องประสบการณ์เรื่องของการ ชงกาแฟที่เห็นอยู่ในวันนี้นะครับขอให้ทุกคนตั้งใจฟังนะครับ แล้วมีคำถามอะไรก็ค่อยถามวิทยากรได้เลยนะครับ ก็ขอยกเวทีนี้นะครับ ให้กับน้องโชกุนตบมืออีกครั้งหนึ่ง ครับ
สวัสดีครับก็ผมโชกุนนะครับ เป็นบาริสต้า ปัจจุบันเป็นเจ้าของร้าน Coffee Garage ครับ เริ่มต้นที่ผมสนใจกาแฟเริ่มที่ร้าน Coffee Unity นะครับ ก็เป็นร้านกาแฟอยู่ใต้สะพานปรีดี ร้าน Coffee Unity ก็เปิดมาได้ประมาณ 2 ปีนะครับ เป็นร้าน Special Coffee ก็ เป็นร้านที่ขายเมล็ดพิเศษ เป็นเกรดที่ได้สกอร์ 80 ขึ้นไปถึงจะได้เรียกว่าเป็นกาแฟเกรด special นะครับ ก็ หลังจากที่ผมได้ไป กินที่ร้าน Coffee Unity แล้วผมก็เริ่มสนใจขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่ากาแฟ พิเศษพวกนี้มันมีรสชาติและกลิ่นที่แบบว่าไม่เหมือนกาแฟทั่วไป ถ้ากาแฟทั่วไปก็จะเป็นกาแฟคั่วเข้มที่เราสามารถหากินได้ตามร้านทั่วไป มันก็จะไม่ค่อยมีกลิ่นกับรสชาติที่พิเศษเท่าไหร่ พอผมเริ่มสนใจตรงนี้ก็ เริ่มไปช่วยงานที่ร้านครับ ก็เป็นบาริสต้า junior เป็นบาริสต้า junior ได้ประมาณ2 เดือน 3 เดือนครับ แล้วก็ได้เข้าสมัครลงแข่งที่Thailand Brewer League ครับที่เซ็นทรัล ก็ ตอนนั้นทำการแข่งทีมแล้วก็ได้ รองแชมป์มาเป็นThailand Brewer League First Runner-up นะครับ ก็ถึงจะว่ามันจะเป็นรางวัลที่เป็นแบบทีม แต่ก็ผมก็ตั้งใจซ้อมแล้วก็ตั้งใจแข่งมาก หลังจากที่แข่งเสร็จก็ไป ตามแข่งรายการอื่นด้วยนะครับ ก็จะมีที่สุโขทัยนะครับ เป็น Thailand Brewer League เหมือนกัน แล้วก็มีที่สุดท้ายนะครับ เป็น Final Season ที่แข่งก็เป็นที่ เซ็นทรัลเวิลด์ในกรุงเทพนะครับ หลังจากที่ลงแข่งไปได้ประมาณเกือบปีก็ เลิกที่ลงแข่งแล้วก็มาสนใจที่จะเปิดร้านเองก็ ผมก็เริ่ม ใช้เงินของแม่ครับลงทุนเปิดร้าน Coffee Garage นะครับ ก็เป็นร้านของตัวผมเอง ตอนนี้ก็ยังเปิดอยู่ครับ เปิดอยู่ที่ ทางภูเขาทองครับ อยู่ใกล้กับแยกนนทรีเหล็กอยู่หน้าวัดชุมพลวชิราวธิการามครับ
อันนี้มีโปรโมชั่นมาแจกน้องๆไหมฮะ
ตอนนี้ไม่มีโปรโมชั่นครับ เพราะร้านก็เงียบมากครับ ช่วยไปอุดหนุนด้วยครับ
หรือจะแจกคูปองให้ไปอุดหนุนพิเศษ
ไม่น่ามีคูปองพิเศษหรอกครับเพราะว่าร้านก็ไม่มีลูกค้าอยู่แล้ว
ไปได้เลยเนาะไปหาได้เลยเนาะ
ไปเถอะครับ
โอเคครับ
ก็ วันนี้ผมก็จะมาพูดเรื่องประวัติของกาแฟด้วย หลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าประวัติของกาแฟเนี่ยมันมีที่มายังไง ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันครับ เราเล่น ที่จริงแล้วกาแฟก็ จริงๆกาแฟเกิดขึ้นที่
ส่วนตัวเมล็ดเฉยๆก็คือตัวนี้ใช่ไหม
ก็จะเป็นตัวนี้ครับ
เป็นเม็ดพิเศษเม็ดพิเศษยังไงครับตัวนี้เดี๋ยวให้
ถ้า
เพื่อนๆดู
จริงๆแล้วเมล็ดพิเศษก็เป็นเมล็ดที่มีแตก ออกเกิน 80 อย่างมากก่อน ก็คือต้องได้รับการยอมรับจากสถาบันพิเศษ ซึ่งเป็นสถาบันกาแฟโลก
ครับ
จะเป็นคั่วอ่อนของ แต่ถ้าตัว
ให้ดู ให้ดูอ่อนก่อนทีนี้นักศึกษา จำกลิ่นจำสีของเมล็ดที่เป็นขั้วอ่อนไว้ เป็นไงเดี๋ยวอาจารย์ให้ดูคนละเม็ด ลองดูนะ อันนี้คือแบบขั้วอ่อน ดูลักษณะของเขานะครับว่าตัวเมล็ดของเขาเนี่ย มันมีลักษณะเป็นยังไงดูตรงแกนกลางมันนะลูกว่ามันมีลักษณะยังไงแล้วก็สีออกสีไม่ได้เข้มมากใช่ไหมลูก สี brown sugar อ่อนๆนะฮะ สี brown sugar อ่อนๆนะฮะทีนี้อันที่สองครับวิทยากรอันนี้ก็จะเป็นสีที่ ออกเข้มขึ้นเดี๋ยวลูกจะบีบมันแตกนะลูก อันนี้คือขั้วกลาง
กลางไป
ขั้วกลางนะครับถึงค่อนข้างเข้ม ดมขั้วกลาง ดมเลย ลองดูซิถ้าเป็นขั้วกลางเนี่ยกลิ่นมันเป็นยังไงครับ กลิ่นออกเยอะไหมอันนี้ขั้วกลาง เป็นยังไง จำไว้นะจำไว้นะจำไว้ แล้วนักศึกษาดูความแตกต่างของเขาเป็นยังไงบ้าง
เขาขึ้น
เขาขึ้น
มา
โอเค เอาตูด เอาตูด เอาตูด
ก็จะ แนบกับข้างล่าง ประมาณนี้
ไปเรื่อยๆ
มีความพยายามสูงส่งมากนะครับสำเร็จไหมฮะ
เรื่องค่ะ
ต้องหมุนกี่รอบครับ
เอาหมุนเรื่อยๆครับจนกว่ามันจะหมด
มันไม่ได้ค่ะมันไม่ได้เรื่อยๆมันจะหมดแบบละเอียด
จนกว่ามันจะเป็นแบบฟรีฟรีใช่ไหม
ใช่
จนกว่ามันจะฟรีก็คือจนกว่ามันจะ ได้รอบเลยนะฮะ โอเค แน่นอน ดูวิธีการรินของ บาริสต้านะครับว่าเขาจะใช้วิธีการวนใช่ไหมครับแล้วก็ช้าๆเนาะ ถ้าเร็วเกินไปนี่ไม่ดีใช่ไหมครับ
ถ้าเร็วเกินไปจะทำให้การสกัดกาแฟจะเอาของเสียของกาแฟ เป็นความขมครับแต่จะมีเทคนิค
อืม ครับ เพราะมันมีเทคนิคอยู่นะครับ นี่ฮะ
อันนี้สมูทตี้
ตัวนี้เวลา จะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับคือค่อยๆทำไปเรื่อยๆ 2 นาทีนะฮะ
ประมาณ2 นาทีครับ แล้วแต่สูตรครับ
แล้วแต่สูตร อันนี้ถ้าน้ำลงหมดแล้วเนี่ยจะกลายเป็นตัว
คล้ายๆอเมริกาโน่
คล้ายๆอเมริกาโน่
เพราะว่ามันจะเป็นกาแฟดำ
ครับ
แต่อาจจะมีกลิ่นกับรสชาติต่างกัน
อืม
ก็คล้ายๆชาไทย
อืม ก็ แสดงว่าเมนูนี้ก็จะเหมาะกับ
คนชอบกินชา
คนที่ชอบไม่ได้อยากกินเข้มมากใช่ไหมครับ แต่อยากได้ กลิ่นอายของกาแฟ แต่ไม่อยากแบบเข้มมากคือแสดงว่าอันนี้คือดื่มได้เรื่อยๆเพราะไม่ได้เข้มข้นมากนะฮะนักศึกษา นะฮะ อ่ะพิตตี้กาแฟ
ขอร้องทำไม
ยกจาก สูงมา
หมายถึงว ร้อย
เวลาเราวน เวลาเราวน ลูกคนก่อน ร้อนหน่อยใช่ ร้อย เวลาเราวน ลูกคนก่อน
ร้อนหอย
ใช่